สวัสดียามเย็นจ้า วันนี้เราพามาดูผักสลัดของเรา ดูสิ ดูผักสลัด งามมากๆเลย อุ้ย แม่ใบมันนิ่มมากเลยมันฉีก นี่ แล้วนี่ในกล่องโฟม ดูสิ งามงาม งาม ไม่ใช่งามธรรมดานะ ต้องบอกว่างามงาม นี่ นี่ดูดิน ดูดิน เราให้ดูดิน ดินที่เราใช้ปลูก นี่ ดินหมัก เศษใบไม้ เศษใบไม้ เศษผัก ดูสิ ดูดี ดูดี ปีใหม่นี้เราจะเก็บไปกินกับหมูย่าง เราอดใจไม่เก็บมันนะเนี่ย ไว้รอเก็บตอนปีใหม่ ตอนเขาดาว เราจะกินหมูกระทะแล้วเราก็จะเอาผักไปกินกับหมูกระทะ อันนี้บรรยากาศบนดาดฟ้า โอ้ย ตอนนี้น่าจะห้าโมงเย็นแล้ว แสงแดดรำไร <laughs> นี่ แล้วนี่เราพามาดูกวางตุ้ง นี่กวางตุ้งของเรา กวางตุ้งก้านขาวดูสิปลูกในรังโฟม ดูดิ งามงาม ไอ้นี่เราใช้ดินหมักกับปุ๋ยขี้นกพิราบ <laughs> นี่ แล้วก็ใช้พวกน้ำมงน้ำหมักรดมัน ข้างล่างก็จะเป็นมีทั้งขี้วัว ขี้วัวแล้วก็ขี้นกพิราบ แล้วก็มีพวกเศษใบไม้แห้ง หญ้าแห้ง อะไรที่เราเอามายัดยัดมันเข้าไป นี่ งามเนาะ ดูสิ ปลูกไว้ สี่ห้าต้น แล้วก็มีนี่ ต้นหอม อันนี้ก็คะน้า เราจำไม่ได้เราสั่งอะไรมา คะน้าอะไรก็ไม่รู้ ที่ต้นมันอวบๆหน่อย น่าจะเป็นคะน้าห้อง ห้องเต้หรืออะไรก็ไม่ใช่ คะน้าห้อง เออ เห็ดหอมมั้ง เออ น่ะ เออ <laughs> จำไม่ได้อีกแล้ว นี่ ไอ้นี่ก็ไม่ค่อยงามเท่าไหร่ เพราะว่าจริงๆแล้วถ้าเราเด็ดใบล่างๆออกนะ แล้วเขาก็จะงามขึ้นมาทันตาเห็นเลยแหละ พวกเนี้ย อันนี้บรรยากาศบนดาดฟ้าของเรา แล้วก็พามาดู พามาดู นี่ ถั่วลิสง หรือถั่วดิน น่าจะได้เลิกถอนเลยนะ เราว่าจะถอนช่วงปีใหม่ เราอยากรู้จังเลย นี่ใบมันเริ่ม เริ่มแห้งเริ่มเหี่ยวแล้ว น่าจะถอนได้แล้วล่ะ ปลูกวันที่เท่าไหร่ก็จำไม่ได้ไม่ได้จดไว้ ก็เลยไม่รู้ว่าต้องถอนตอนไหน แต่สังเกตดูจากใบนี่ก็น่าจะได้เลิกแล้วล่ะ วันนั้นลองขุดดูก็ รู้สึกว่าก็ก็กินได้แล้วนะ เมล็ดเขา นี่ แล้วก็พามาดู นี่ คะน้าสลัด นี่ บรรยากาศยามเย็น ยามเย็นก็มานั่งอยู่กับผู้ชาย มานั่งจีบผู้ชายอยู่ข้างบน นี่ก็สลัดของเรา นี่ แล้วก็ อันนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรงามหรอกฝั่งนี้ ก็มีทั่วๆไป ผักสวนครัว ผักสวนครัวรั้วกินได้ นี่เราก็ปลูกบักแตง แต่เราสงสัยมากเลยอะ ไอ้แตงนี่เรารู้สึกจะพันธุ์อะไรนะ ไม่ใช่แตงญี่ปุ่น เป็นพันธุ์ออสเตรีย ออสเตรเลีย เออ เรารู้สึกว่ามันมีแต่ดอกตัวเมีย มันไม่มีดอกตัวผู้เลย แล้วเราจะต้องผสมมันยังไง เนี่ย ดอกตัวเมียเขาเต็มเลย เราก็ไม่ได้ศึกษานะ ซื้อมาปลูกยังไม่ได้ศึกษาเลยเนี่ย เขาไม่มีดอกตัวผู้ออกมาเลยอะ แล้วมันจะติดลูกให้เราไหม แล้วก็มีบวบ ก็มีนิดๆหน่อยๆ ฝรั่งต้นหนึ่ง เก็บกินไปสามสี่ลูกแล้ว นี่ บรรยากาศยามแลง โอเคจ้า คลิปนี้แค่นี้นะจ้า คลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่จ้า สวัสดีจ้า